จริงๆเมื่อกี้คุณหมอพูดถึงเรื่องปฏิณกะความสุขนะครับทำให้ผมนึกขึ้นได้อีกอย่างว่าปัจจุบันเนี่ยทำไมสื่อทั่วๆไปที่เราเห็นเนี่ย มันดูแล้วมันเศร้าครับอย่างสมมุติผมเปิดหนังสือพิมพ์ขึ้นมาเช้าเนี้ยหนังสือพิมพ์ที่เป็นที่นิยมของเมืองไทยเนี่ยแหละ ทำไมมันมีแต่ข่าวฆ่ากันตายมันมีแต่ข่าวล่อลวงมันมีแต่ข่าวอุบัติเหตุเศร้าๆตลอดเลยแล้วชีวิตคนมันจะมีความสุขได้ยังไงใช่ไหมครับถ้าเกิดเราเสพแต่สื่อแบบนั้นนะครับในขณะที่สื่อออนไลน์ดีๆนะครับมีเยอะแยะนะครับอย่างไปบล็อกนะครับบล็อกหรือไดอารี่ที่บอกว่ามีคนเขียนเรื่องราวของตัวเองเอาไว้เนี่ย มันก็จะมีในลักษณะที่เป็นบล็อกดีๆหลายๆบล็อกนะครับไม่ว่าจะเป็นบล็อกของเรื่องการท่องเที่ยวบล็อกที่ให้ความรู้นะครับแล้วก็เป็นบล็อกที่ให้ทุกๆคนมีโอกาสมาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันซึ่งผมว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยถือว่าเป็นสื่อดีๆที่อยู่ออนไลน์ที่เราน่าจะสามารถช่วยกันผลักดันช่วยกันสร้างมันขึ้นมาเพื่อให้เป็นประโยชน์กับทุกคนได้นะครับ คราวนี้นี่มาถึงคุณธนาเทพอีกรอบหนึ่งนะครับ มองว่ายังไงครับอยากให้อนาคตเนี่ยครับ อยากให้สื่อออนไลน์ของประเทศไทยของเราเนี่ยออกมาในรูปแบบไหนบ้างครับอยากจะให้ออกมาเป็นยังไงที่มันจะเป็นประโยชน์มากที่สุดฮะ
คือถ้าพูดถึงสื่อผมว่าคือตอนเนี้ยโดยโครงสร้างของสื่อถ้ามองออนไลน์ผมจะไม่ได้มองที่แค่ประเทศไทยนะสมมติถ้าจุดแรกอะผมมองว่าถ้าทั่วโลกเนี่ยคือตอนเนี้ยถ้ามองว่าเวลาผมหาอะไรเนี่ย ผมมักจะได้คำตอบมาจากวิกิพีเดีย
ครับ
ซึ่งแบบแต่ว่าวิกิพีเดียจะเป็นวิกิพีเดียของเมืองนอกนะไม่ใช่วิกิพีเดียไทยเพราะวิกิพีเดียไทยตอนนี้คอนเทนต์ยังน้อยคนช่วยพัฒนาคอนเทนต์ยังน้อย
วิกิไทยมีมีของ เน็กเทค ใช่ไหมครับวิกิไทย
อ่ะไม่ใช่ Nextech ครับวิกิพีเดีย
ของที่ไหนฮะ ของไทยอืม
ครับผมแต่ว่าจะเป็นของแบบหน้าเพจของประเทศไทยก็จะเป็นหน้าภาษาไทยส่วนมาก
ครับผม
ก็จะได้ภาษาอังกฤษมาครับแต่ข้อความคือตอนนี้สื่อทุกอย่างมันแทบจะพร้อมเพราะว่าแบบเหมือนอธิบายให้ฟังเผื่อบางคนจะไม่เข้าใจคำว่าวิกิพีเดียครับ
ครับ
คือวิกิพีเดียเป็นเว็บไซต์อันหนึ่ง ซึ่งเหมือนเป็นสารานุกรมที่ทำให้ทุกคนสามารถช่วยไปแก้ข้อมูลข้างในภายในได้ เช่น อย่างประเทศไทยเราอาจอยากจะรู้คำว่า คุณทักษิณใช่ไหมครับคือหน้าประเทศไทยก็จะมี ข้อความที่เป็นของคุณทักษิณเป็นภาษาไทยขึ้นมาของเมืองนอกก็จะมีผู้ผลิตของเมืองนอกที่อาจจะสนใจของ เรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยก็บอกว่าคุณทักษิณมีข้อความมีเรื่องราวยังไงเกิดขึ้นบ้างพอคนอื่นมาดั้งดูปุ๊บเอ้ยข้อมูลตรงนี้มันผิดคนอื่นก็จะช่วยแก้แล้วก็จะช่วยเพิ่มเติมเข้าไปให้ข้อมูลมันครบขึ้นนะครับคือเป็นข้อมูลที่สามารถเปลี่ยนและเพิ่มเติมได้ตลอดเวลา คือตอนนี้สื่อของเมืองนอกมันครบและค่อนข้างพร้อมดีแต่ส่วนของประเทศไทยเนี่ย คือความรู้ที่มีประโยชน์จริงๆมันอาจจะยังน้อยถ้าเทียบกับสื่อเมืองนอกครับแต่สิ่งที่ผมมองเห็นและให้ความสำคัญมากกว่าคือ ภูมิคุ้มกันของเด็ก ที่เข้าไปเล่นอินเทอร์เน็ตหรือว่าไม่ใช่เด็กอย่างเดียวผู้ใหญ่ด้วยครับที่ไปใช้
ครับ
internet อย่างดูเมื่อ ไม่กี่วันก็ยังมีข่าวพวกแบบแชร์ลูกโซ่พวก phishing ทั้งหลายที่แบบหลอกเงินถูกลอตโต้หรือเล่นแชร์อะไรเมืองนอกเป็นเงินดอลลาร์พวกนี้ครับซึ่งดูแล้วผลตอบแทนมันสูงมากแต่แบบคือถ้าตราบใดก็ตามที่คนมีภูมิคุ้มกันในการใช้พวกนี้
ครับ
เราก็จะรู้ว่า เอ้ย อันเนี้ยมันหลอกลวงนะ อย่าไปยุ่งกับมัน อย่าไปเล่นกับมันนะ เอ้ย อันนี้มันไม่ดีนะ อาจจะเห็นแล้ว เอ้ย มันไม่ดี เราหยุดดีกว่า หรืออะไรพวกเนี้ยครับ
เพราะเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าจะทำเนียนขึ้นทุกๆวันใช่ไหมครับเรียกว่ามานี่บางครั้งเป็นผู้ใหญ่เราว่าเราก็ระวังตัวนะครับเรายังต้องแบบนั่งมองดีๆเลยว่าอันไหนที่มันเป็นสื่อจริงอันไหนที่มันมาหลอกลวงมาจะมาเอาข้อมูลของเรามาหลอกเรานะครับ
ใช่ครับ
คุณแทนคุณครับ คิดว่าตอนนี้ในสายตาของคุณแทนคุณนี่มองว่าอยากจะให้สื่อออนไลน์ออกมาออกมาในลักษณะไหนฮะอยากให้เปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างครับ
ก็อันดับแรกคงไม่มีสื่อ ขอให้ไม่มีสื่อที่ไม่ดี
ครับ
ขอให้อย่ามีสื่อที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะฮะ จะด้วยวิธีไหนแล้วแต่ แล้วก็ที่เหลือก็จะดีเอง <laughs> นึกออกไหมถ้าไม่มีสื่อที่ไม่ดีแล้ว ผมว่าที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็ดีมากๆแล้ว แล้วก็ที่อยากจะให้มีมากๆก็คือ สื่อที่เป็นแอนิเมชันเป็นออนไลน์แบบแอนิเมชันเป็นสื่อธรรมะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นสื่อที่เด็กๆได้มีโอกาสได้สร้างด้วยตัวเขาเอง
ครับ
สร้างเกมสร้างอะไรก็แล้วแต่ที่สร้างสรรค์ ผมคิดว่าเราจะเปลี่ยนจากเหยื่อเป็นพลังที่สำคัญทีเดียวนะครับ จากภาระให้เป็นพลัง เออตอนนี้เราก็รู้สึกว่านี่เป็นปัญหาสังคม และมันก็จะเป็นปัญหาที่เรื้อรังไปเรื่อยๆ เป็นปัญหาด้านจิตใจคุณภาพชีวิต
ครับ
ด้านสังคม ด้านครอบครัวด้วย และผมคิดว่าอยากให้มีสื่อที่เน้นในเรื่องของคุณธรรมมากๆ เพราะว่าผมมองว่าในโลกอนาคตเนี่ยถ้าคนยังเห็นแก่ตัวยังเป็นแบบนี้เนี่ย คือเด็กก็จะเป็นสิ่งที่สะท้อนอนาคตของชาติด้วยนะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยนะครับ บางทีไปพูดที่ไหนเด็กก็บอกว่าเขาไม่อยากเป็นอนาคตของชาติหรอกถามว่าทำไมโอ้เขาบอกอนาคตเขายังไม่ค่อยจะมีเลย <laughs> เอาตัวเองยังไม่ค่อยจะรอดเลยนะพ่อแม่ก็แยกทางกันอยู่บ้างอะไรน่าสงสาร กับเด็กอีกกลุ่มนึงนะฮะเขาบอกว่าเขาก็ไม่อยากเป็นอนาคตของชาติเหมือนกันผมก็ถามว่าทำไมอ่ะเขาบอกเขาอยากเป็นปัจจุบันของชาติบ้าง
อันนี้เริ่มเริ่มเข้าทาง
อ่าเนี่ยผมว่าสำคัญนะเออผมคิดว่าการเป็นปัจจุบันของชาติคือการให้ความสำคัญกับเขานับตั้งแต่วันนี้ที่เขายังเป็นเยาวชนอยู่ และก็สร้าง โอกาส เพราะการให้โอกาสนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก อย่างผมทำรายการอาชญาข้ามคืนก็ดี หรือว่าแฟนพันธุ์แท้ก็ดีเนี่ย มันขึ้นอยู่สองปัจจัยเท่านั้นเอง โอกาสกับความสามารถ
ครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนมีความสามารถอยู่ในตัว มีสิ่งที่ชอบ มีสิ่งที่ใช่ มีสิ่งที่เชื่ออยู่แล้วในตัว ขาดแต่โอกาส นั้นหน้าที่ของเราในฐานะคนทำสื่อให้โอกาสคน เอาคนที่มีความสามารถมาแสดงความสามารถตรงนั้นออกไป แต่สิ่งที่สังคมไทยเราขาดกันมากๆ คือการให้โอกาสซึ่งกันและกัน ผมว่าสื่อเนี่ย สื่อออนไลน์จะเป็นตัวที่ทำหน้าที่เป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญที่ทำให้โอกาสเนี่ยมันเกิดขึ้น แล้วมันก็เป็นสเปซที่กว้างมากที่พร้อมจะให้โอกาสกับทุกคนที่คุณมีความสามารถอะไรก็มาแสดงออก ถ้ามีโอกาสไม่มีความสามารถเนี่ยก็น่าเสียดาย มีความสามารถไม่มีโอกาสก็น่าเสียดายยิ่งกว่า เพราะไม่รู้จะไปแสดงออกที่ไหน ในที่สุดมันก็จะไปทางที่ผิดๆได้นั้นผมคิดว่าสื่อออนไลน์ทุกวันนี้ขอเพียงอย่างเดียวนั่นเองคือช่วยกันทำให้ไม่มีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้น ทั้งความรุนแรง บริโภคนิยม กามนิยม แล้วก็มายาคติและเรื่องอบายมุขเนี่ยทำให้หมดไปได้ ห้าข้อนี้ก็เป็นการเขาเรียกว่าศีลห้า ศีลห้าคือว่าละเมิดต่อชีวิตละเมิดต่อทรัพย์สินละเมิดทางเพศละเมิดทางความจริงละเมิดทางสติปัญญาตัวเองห้าข้อเนี่ยคือผมคิดว่าศีลเนี่ยเป็นเกณฑ์มาตรฐาน แต่พูดว่าทำให้สื่อมีศีลเนี่ยโอ้โหฟังแล้วเด็กก็ไม่เอาแล้วอย่ายุ่งกับฉันเลยเป็นเรื่องวัดเรื่องผู้ใหญ่ไปอยู่ไกลๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราเปลี่ยนวิธีคิดตรงนี้ให้มันชัดเป็นรูปธรรมขึ้นผมเชื่อว่าจะช่วยทำให้สังคมนั้นอยู่รอดศีลนี่คือความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลกับบุคคลบุคคลกับสังคมบุคคลกับธรรมชาติถ้าคนไหนไม่มีศีลเนี่ยเราก็ไม่อยากคบคบไม่ได้ใช่ไหมคอยที่จะตีหัวเราเตะเราทำร้ายเราตลอดคอยที่จะขโมยของเราคอยที่จะแย่งแฟนเราตลอดคอยที่จะด่าเรานินทาเราตลอดหรือคอยที่จะชวนเราไปทางเสื่อมตลอดอันนี้ก็อยู่ยากเพราะฉะนั้นผมคิดว่าธรรมะ สื่อที่มีธรรมะเนี่ยจะคือทางรอดสำคัญของยุคปัจจุบันในโลกทุกโลกในโลกทุกในทุกบริบทของสังคมมาทุกๆส่วนไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นครอบครัวเป็นสังคมขอให้มีธรรมะนั่นแหละครับจะช่วยแก้ปัญหาทุกอย่างได้เป็นทางรอดครับ
เป็นคำจำกัดความที่ดีนะครับสำหรับคำว่าสื่อที่มีธรรมะนะครับ ผมคิดว่ามันก็ต้องมีการผลักดันกันต่อไปในเรื่องนี้คุณแทนคุณแน่นอนว่าต้องเป็นแกนนำแกนหนึ่งเลยใช่ไหมครับสำหรับงานนี้
ครับผมก็ช่วยเต็มที่
แล้วสำหรับคุณหมอล่ะครับ คุณหมอมองว่า เนี่ยอยากเห็นยังไงบ้างครับกับอนาคตของสื่อออนไลน์เนี่ยครับ
ก็ ช่วยกันเขียนในประสบการณ์ของตัวเองที่ดีๆลงไป นะฮะอะไรที่ดีเนี่ยสร้างขึ้นมาสร้างขึ้นมาอะไรที่ เอ่อเราเห็นว่าไม่ดีเราก็รู้เอาไว้นะครับแล้วก็พยายามหาทางอาจจะมีกลุ่มขึ้นมาว่าเอ้ยสื่ออันนี้ไม่ดีเว็บนี้เว็บนี้ไม่ดีนะบอกไปเลยนะแต่มันเป็นดาบสองคมเขาบอกเฮ้ยอันนี้เว็บไม่ดีคนที่ไม่เคยรู้นี่นะก็ชอบไปดูไอ้ที่เว็บไม่ดีนะถ้าบอกเอ้ยเว็บนี้ดีนะคนไม่ค่อยเข้าอ่ะ คืออะไรที่แบบอะไรที่ไม่ดีนะคนจะยอมรีบไปหามากกว่าเอ้ยอันนี้ดีนะดีเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยดูที่หลัง นะเพราะนั้นยังไงก็แล้วแต่นะครับช่วยกันนะครับนะฮะคือไม่สามารถหรอกครับที่จะไปบอกว่าให้สื่อทุกสื่อเป็นสื่อที่ดีให้หมดเพราะนั้นก็ใครมีแรงมีพลังอันไหนช่วยกันคนละไม้ละมือครับแล้วก็ช่วยกันผลักดันเชื่อว่าสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นมาได้แน่ๆนะครับ